สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนภูเขาอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในการติดตาม Subscribe นะครับ คือกำลังใจให้บ่าวโซนทำคลิปดีๆนะครับคลิปนี้นำทุกท่านมารู้จักกับพืชสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ อาจจะไม่เคยได้ยินหรือเคยได้ยินนะครับ สำหรับเลี้ยวนะครับหรือว่าหมากแหน่งนะครับภาคอีสานจะเรียกว่าหมากแหน่งเลี้ยว เลี้ยวแดงนะครับ หรืออยู่ในตระกูลของ กระวานนะครับถ้าหากพูดถึง กระวานนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะร้องอ๋อนะครับตระกูลเดียวกันกับกระวานนะครับ ซึ่ง เป็นไม้ที่มีเง่าอยู่ใต้ดินนะครับมีเง่ามีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ สำหรับ เลี้ยวนะครับนี่นะครับ ลักษณะนะครับ ใบยาวรีนะครับปลายใบแหลมนะครับ ยาวได้ถึงหนึ่งฟุตเลยทีเดียวสำหรับใบนะครับลำต้นนั้นสูงได้ถึงประมาณสองเมตรนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่แทงขึ้น จากพื้นดินนะครับท่านผู้ชมนะครับและก็มีผลนะครับคล้ายเงาะนะครับท่านผู้ชม สำหรับผลของเขานะครับ นี่นะครับ คือผลของแน่งนะครับหรือเลี้ยวแดงนะครับนี่ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรซึ่ง อาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ถ้าจะพูดถึงเครื่องเทศนะครับที่ใช้ปรุงอาหารใช้ทำเป็นเครื่องเทศ ก็น่าจะร้องอ๋อนะครับซึ่ง กินได้นะครับถ้ามันแก่ตัวนี้ยังไม่แก่นะครับยังเล็กนะครับนี่ยังอ่อนนะครับ จะกินเนื้อในเมล็ดนะครับนี่ กินได้นะครับมีรสหอมฉุนนะครับ ซึ่ง แก้ ขับลมนะครับแก้จุกเสียดต่างๆนะครับสำหรับเลี้ยวนะครับซึ่งพบการกระจายพันธุ์ ทั่วไปในแถบ ประเทศอินเดียนะครับบังกลาเทศจีน ลาว เมียนมาเวียดนามในประเทศไทยนั้นนะครับ จะพบได้มาก บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะครับขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะครับ ไม่ใช้เมล็ดนะครับซึ่ง ที่เป็นยาสรรพคุณทางยานั้นคือเมล็ดคือผลที่ให้ดูนะครับผลตัวนี้นะครับ คือยานะครับ สำหรับเลี้ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับคือผลของเขานะครับที่ใช้ ทำยานะครับก็จะใช้ผลนี้นะครับทำยานี่ครับจะออกเป็นกระจุกนะครับสำหรับผล นะครับนี่ คล้ายเงาะนะครับแต่ว่าจะเป็น แทงขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ ขั้วของผลจะแทงขึ้นมาจากใต้ดินนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะติดเป็นผลนะครับซึ่งผลนั้นช่วยแก้ไข้ช่วยแก้อาการหืดไอไอมีเสมหะ ใช้ปรุงเป็นยาขับลมช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้อง ช่วยรักษาริดสีดวงทวารนะครับใบใช้เป็นยาขับปัสสาวะเง่าและรากใช้เป็นยาเส้นกระจายเส้นคลายเส้น ตึง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ คลายเส้นนะครับแก้จุกเสียดแน่นท้องนะครับ ซึ่งสรรพคุณเด่นๆนะครับของเลี้ยวนะครับที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักนะครับอาจจะคิดไม่ถึงนะครับสำหรับเลี้ยว ที่ มีสรรพคุณโดดเด่นนะครับ ซึ่ง เป็นยาชั้นดี นะครับ ซึ่งใน เลี้ยวนั้นนะครับ การใช้เหง้านะครับนำมาทำยามาสกัดนั้น นะครับจะพบว่ามีสารที่ประกอบในกลุ่มแทนนินคาร์ดิแอค คาไซและอะคาลอยด์ที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะครับ และมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านเชื้อแบคทีเรียในช่องปากนะครับ ต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคอหิวาตกโรค นะครับมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคแผลพีหนอง อีกด้วยนะครับและยังมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อที่ทำให้เกิดโรคบิด อีกด้วยสำหรับ เลี้ยว ยังมีการต้าน เชื้อราสาเหตุของโรคกลากเกลื้อนได้อีกด้วยนะครับ และยังมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัสของโรคเริมอีกด้วยสำหรับ เลี้ยวนะครับที่มีสรรพคุณที่ดีและโดดเด่นนะครับซึ่งมีสรรพคุณมากมายมีฤทธิ์ฆ่าเซลล์มะเร็งตับสูงอีกด้วย นะครับสำหรับเลี้ยว ซึ่งใช้ร่วมกับเอนไซม์นะครับก็จะทำให้ ลดการเพิ่มจำนวนของเซลล์ มะเร็งได้นะครับและสร้าง จำนวนของเซลล์ภูมิคุ้มกันได้โดยตรงนะครับ และกระตุ้นการเพิ่มจำนวนของเซลล์ภูมิคุ้มกัน อีก มากมายนะครับสำหรับเลี้ยวซึ่งสรรพคุณนั้นดีเยี่ยมนะครับ ซึ่งนำมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมกับเลี้ยว สรรพคุณดีๆนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ